รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตลอดการเดินทางหลายปีที่ผ่านมาของรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้มีโอกาสเดินทางไปช่วยเหลือคนมากมาย จากวันนั้นถึงวันนี้การส่งกำลังใจผ่านรายการและการให้ของคุณผู้ชมทำให้ประกายแสงเล็กๆของความหวัง กลายเป็นแสงสว่าง สร้างจุดเปลี่ยนให้กับใครหลายคน คุณเอกพันธ์ครับ คุณสังเกตไหมว่า หลายๆเคสที่เราไปเยี่ยมมาเนี่ยแล้วบ้านไหนที่มีคนป่วยอยู่เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องความรักของคนในครอบครัว แล้วก็กำลังใจของคนรอบข้างเนี่ยสำคัญที่สุดเลย
ผมเห็นด้วยครับสำคัญจริงๆนะครับเพราะว่าเขาต้องอยู่ข้างๆคนป่วยอยู่ตลอดเวลาอยู่ใกล้ชิดดูแลทุกอย่างนะครับบางครั้งเนี่ยเขาก็เกิดอาจจะท้อใจหรือว่าอะไรเขาต้องการกำลังใจใช่ไหมฮะเพราะเขาต้องแบกรับภาระผู้ป่วยเนี่ยทุกอย่าง
คุณเอกพันธ์คุณจำเคสนี้ได้ไหมครับ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่ที่ตรงรามอินทราซึ่งเลี้ยงดูลูกพิการมากว่า 20 ปี
จำได้สิครับ ตื่นเช้ามาเขาต้องเตรียมหมูเตรียมนู่นเตรียมนี่เพื่อจะเอาไม้เนี่ยมาเสียบหมูไปขายหมูปิ้งพอขายหมูปิ้งเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ออกไปทำงานงานเขาก็คือไปดูแลผู้พิการ โอ้โหผมยังนึกเลยว่าเอาเรี่ยวแรงที่ไหนมานักหนา
ระยะเวลากว่า 3 ปีที่เราไปเยี่ยมมาเนี่ย
ครับ
ตอนนี้คุณผู้ชมก็อยากจะรู้เหมือนผมนะครับว่า ทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ
วันนี้เราเลยกลับมาเยี่ยมเขาทั้งแม่ทั้งลูกว่า อาชีพหรือว่าชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างไปเลยครับคุณผู้ชม
ครับ
ไป
เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณนภาพรเป็นเรื่องที่หนักหนามากเมื่อสามีเสียชีวิตเหลือเพียงเธอที่ต้องดูแลลูกพิการซ้ำซ้อนเพียงลำพังเธอต้องปากกัดตีนถีบหาเงินทั้งขายหมูปิ้งที่ตลาดและพาลูกที่พิการออกไปทำงานข้างนอกด้วยกันเนื่องจากไม่มีใครช่วยดูแล จนกระทั่งเมื่อปี 2563 รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังได้เดินทางไปเยี่ยมและให้กำลังใจคุณนภาพรคุณแม่สู้ชีวิตเธอได้แสดงให้เห็นถึงความรักและไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแม้ว่าร่างกายเธอจะอ่อนล้าลงทุกวัน ซึ่งปัจจุบันนี้พวกเขาจะเป็นอย่างไรช่วงหน้าเราจะไปลงพื้นที่และให้กำลังใจพวกเขากันอีกครั้งครับ เรื่องราวของคุณนภาพรคุณแม่ที่ทำทุกวิถีทางเพื่อดูแลรักษาลูกสาวที่พิการซ้ำซ้อนยังคงอยู่ในความทรงจำของคุณผู้ชม ครั้งนั้นทางรายการและผู้ชมได้ร่วมกันช่วยเหลือส่งกำลังใจให้ครอบครัวของเธออย่างเต็มที่ วันนี้ครอบครัวเธอเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ
สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย
เปลี่ยนแปลงไปเลย
หน้าบ้านกลายเป็นร้านขายของชำ
<chuckles>
ตั้งแต่ที่ รายการเรามาเยี่ยมมันก็ประมาณ3
ค่ะ
ปีแล้วมั้ง
ใช่ค่ะปี 63
นะครับ มีความเปลี่ยนแปลงเยอะไหมกับชีวิต
ก็เปลี่ยนไปค่ะ
ก็คือเราก็มาขายอย่างนี้ดีกว่า
ก็เลยต้องใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วหมูปิ้งยังขายอยู่ไหม
ลุก
ยังขาย
อ๋อยังขายอยู่
แล้วลูกสาวอะ
ก็อยู่ในบ้านน่ะค่ะ ค่ะเชิญ
ไปลองมาดูคุย
ค่ะ
ว่าไงคุณแม่โอ้โหเห็นลูกแล้ว
ค่ะ
หน้าตาสดใสสุขภาพแข็งแรงยิ้มแย้มแจ่มใสนะสุขภาพดีนะ
ค่ะ
จากวันนั้นมาถึงวันนี้3 ปีกว่าเนี่ย
ค่ะ
เป็นไงคุณแม่ กำลังใจยังเหมือนเดิมไหมกับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วหมูปิ้งก็ยังขายอยู่
ก็ยังขายอยู่
ขายตอนเช้าเหมือนเดิม
เช้า
เช้าเหมือนเดิม
เช้าต้องออกไปก่อน 3 ชั่วโมงค่ะ
ตอนวันนั้นมาจำได้เลยคุณแม่อ่อนล้ามากเหนื่อยมากดูแบบและกำลังใจคนเดียวก็คือลูกคุณแม่ก็เลยสู้ไม่ถอยเลย
เหนื่อย ค่ะ
เปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม
ก็แข็งแกร่งขึ้น
แข็งแกร่งขึ้น
แข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อย
ลูกดีขึ้นเยอะไหมฮะ
ๆ ก็ดีขึ้น ได้พักผ่อนเต็มที่ เพราะว่าแต่ก่อนนี้เขาจะไม่ค่อยหลับค่อยนอน
เขาจะเกร็งเขาจะแบบดิ้นไปดิ้นมา
คืนเงี้ยใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องการเงินการอะไรต่างๆนี้มันดีขึ้นไหมหรือว่าต้องรับผิดชอบเพิ่มอะไรขึ้นมีหนี้ไหม
ตอนนี้หมดหนี้แล้วค่ะ
โอ้ดีใจด้วย
มาก็ถือว่า เราก็ได้อยู่ใกล้ชิดลูกมากขึ้น
ค่ะ
นะแต่ก็ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยนิดนึงนะเราต้องดูแลต้องหาเงิน
ใช่ๆ
แล้วตรงนี้คือเราเช่าเขาอยู่
อืม ตอนนี้เราซื้อ ตอนที่พี่มาตอนนั้นหนูตรงนี้ยังผ่อนอยู่นะคะ
ยังผ่อนอ๋อนี่อันนี้
ตอนนี้หมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชม
เก่งมากเลย
นี่เป็นไทยนี่2 ชั้นเลยนะเนี่ย
<chuckles>
ที่ดินนี่เท่าไหร่ครับประมาณ
45
45 ตารางวา
45 ตารางวา
นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของรายการไม่ใช่ออกไปแล้วเราก็ทิ้งปล่อยๆว่าเราจะพยายามดูว่าเคสที่เราไปเยี่ยมมาละ
ค่ะ
ทุกวันเนี้ย
ค่ะ
เขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
จากหน้ามือเป็นหลังมือไหมดีขึ้นไหมหรือว่าไม่ดีขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ ก็แม่ก็ขอขอบคุณนะคะ รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังนะคะ แล้วก็สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ที่มันเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ครอบครัวของคุณแม่เนี่ย ดีขึ้นมาเรื่อยๆค่ะไม่ถอยหลังลง
อยากให้คุณแม่ เขาเรียกให้กำลังใจ
พูดอะไรสักหน่อยนะครับ
กับแม่ที่อยู่ที่บ้านที่มีลูกเป็นแบบนี้
ก็คือว่าถ้าครอบครัวไหนที่มีลูกแบบนี้นะคะมันก็จะท้อก่อนขั้นแรก ท้อจริงแต่ว่าเราก็ ท้อแต่ก็ถอยไม่ได้เราก็ต้องสู้ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะจิตใจเราเนี่ยสำคัญที่สุดคือเราต้องคิดบวก ทุกเรื่องต้องคิดบวกหมด
ถ้าคิดลบแล้วนี้
ใช่ค่ะ
เราครอบครัวเราลบอยู่แล้วไปคิดลบก็แย่เข้าไปใหญ่
ใช่ ใช่ค่ะมันจะจิตตกทันทีก็คือเหมือนอยากจะให้แนะนำแบบให้พวก ครอบครัวที่มีเด็กพิการอยู่ในบ้านเนี่ยก็คือว่าคิดบวกไว้ ก็คือว่าดูแลเขาให้ดีที่สุด
ให้ความรัก
ค่ะให้ความรักความอบอุ่นใช่ใช่ค่ะ
ให้กำลังใจเขานะมันก็ได้ความรักกลับต่อมาหาเรา
ใช่ใช่ ค่ะ
กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญและตราบใดที่ไม่ยอมแพ้สุดท้ายก็จะผ่านมาได้ อย่างครอบครัวของคุณณภาพร วันนี้ก็มีชีวิตที่ดีขึ้นและมีกำลังใจมากกว่าเมื่อก่อน วันนี้ผมต้องขอชื่นชมคุณแม่มากๆเลยนะครับที่จากวันนั้นถึงวันนี้ผมรู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นมากๆเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณ รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังที่ช่วยเหลือสังคมแบบนี้ค่ะ
ครับ
อยากให้ช่วยเหลืออย่างนี้ครอบครัวอื่นๆอย่างนี้เหมือนกันนะคะ
นะครั
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่มาช่วย
บ สู้ๆต่อไปนะ ตลอดการเดินทางที่ผ่านมาของรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เราได้จุดประกายแห่งความหวัง ร่วมกับคุณผู้ชมส่องนำทางให้หลายชีวิตได้พบกับจุดเปลี่ยน ซึ่งการเดินทางของเรา จะไม่หยุดเพียงเท่านี้ หวังว่าคุณผู้ชมก็เช่นกัน จะช่วยกันส่งต่อแสงสว่างแห่งความหวังต่อไป เพื่อสร้างคุณค่าของการให้ ให้เกิดขึ้นในสังคมอย่างยั่งยืนต่อไป วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.